สวัสดีครับวันนี้ช่างโอมพาชมนะครับจะมาพาชมเครื่องมือช่างในร้านอีกหนึ่งตัวนะครับสินค้าไรนิวนะครับจากเจแปนนะครับเป็นครีม ปากจิ้งจกนะครับยี่ห้อไคบะนะครับแล้วก็เป็นตัวครีมตัดยี่ห้อไคบะนะครับนี่ตัวจริง นะครับสินค้ามีคุณภาพ ไม่บิดไม่เบี้ยว จับแน่น ฟัน คมๆเลยนะครับเฉพาะตัวครีม ปากจิ้งจกตัวนี้แล้วก็ครีมตัด ปากนี่คมมาก นะครับเนี่ยสินค้าคมมากเนี่ย ผมรีวิวจากของผมใช้เองเลยเนี่ยใช้มา เจ็ดแปด ปี ตัวนี้คีบน็อตเนี่ย คีบน็อตคีบ cable tie เนี่ยคีบน็อตตัวเมียไข คีมตัดก็ตัด สายไฟเนี่ย เนี่ย ตัดสายไฟ ตัด cable tie เนี่ย หมุนกระเด็นหนุนอันนั้นยนตู้ นี่ตัวนี้ สายใหญ่ก็ตัดได้ เนี่ย ขาดเหมือนกันครับ เนี่ย สุดยอดเลยตัวนี้ ราคาไม่แพง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทปากจิ้งจกก็หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ครีมตัดก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมีจัดจำหน่ายทุกช่องทางของ Tom Motor นะครับไม่ว่าจะ Shopee Lazada หรือทางเพจของเรานะครับผมมีจัดจำหน่ายหรือใครสะดวกแวะมาที่หน้าร้านก็ได้นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณครับ